แบบอะไรเขาเรียกอะไร
ต้องยืนนานๆ
ยืนนานๆไม่ได้เจ็บเมื่อยแล้วก็อยู่2-3 วันนี้
เดิน
ขาแบบ
เดินไม่ได้
ลุกขึ้นไม่ได้อะเดินไม่ได้ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้
ยกขึ้นไม่ได้
เหมือนเส้นตึงอ่ะ
ยึกก็ไม่ได้
พอกินของเราแค่1ซอง
อ่
อืม
ทำเป็น2แก้ว
า อ่า
อืม
ประมาณ40นาที
อ่า
อืมรู้สึกร้อนวูบว่า
รู้สึกอะไรรู้สึกเองร้อน
Panah ประหยัดเดียวpanah
เดี๋ยว
วูบว่า
ni
วาง
ร้อน
panah ร้องวางนี่ร้อง
ร้อนวูบว่า แล้วก็ยกขาได้
<laughs>
ยกก็ได้นิดเดียวอย่างนี้ก็
คัน Gatal gatal.
ยกหนักดี
มือล่ะยกได้
หมูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้ว
อ่า
โอเคขอบคุณนะเบอาเบจะสมัครไหม
โอ้สมัยใครอ่ะไม่รู้เลยผมไม่เก่ง
สมัครกันอีกเยอะแล้วกัน <laughs> โอเค
แม่ไม่รู้จะสมัครกับใคร
สมัครกับน้องมะสมัครกับน้องมะน้องมะเป็นคนบอกโอเค ขอบคุณมากนะอาเบ
อืมทำไมอ่ะ
แล้วอาเบจะไปบอกใครบ้างนี่ จะไปบอกญาติพี่น้องเนี่ย
ประหยัด เอ๊ะ อาการหลังๆเขา40
โอเค
นาทีตัวอย่างเดียวมึงครั้งที่โบสตัวนี้
โอเคโอเค
อ่า
แค่นี้แหละเพราะ
Abang tunjuk, abang tunjuk, abang tunjuk makan gak ni.
ว่า
อ่า
อาการกินเบอร์เบอรี่ของเราอันเนี้ยดีขึ้นเอาไปยอมรับแค่ซองเดียวทำเป็น2แก้วแค่นั้นเองกินหมด2แก้วก็อาการดีขึ้นยกขาได้เดินได้ดีใจมาหาจียอดเลยที่ศูนย์
อืม อืมอืม
กะว่าจะสมัครแล้วนะโอเคโอเคขอบคุณมากแบ
อืม อืม
Abang yo makan Burberry ni. Engo, boleh hakak
อืม
เอ๊ะคันbelakang
kaki.
40 นาทีnak klik saat ni ya tekan bawah ni.